ช่วงธันยเดช Kick Down กับปั๊มธันยเดช
รถติดไม่ว่าครับอย่ามีด่านข้างหน้าก็พอครับธันยเดช Kickdown นะครับสัปดาห์นี้นะครับเชื่อว่าหลายคนกำลังมุ่งหน้าสู่บุรีรัมย์นะครับโมโตจีพีกำลังจะเปิดฉากขึ้นแล้วนะครับธันยเดช Kickdown สัปดาห์นี้ยังคงเกาะกระแสนะครับวันนี้จะมีเรื่องราวของหมายเลขรถหรือว่าเบอร์ของนักแข่งปัจจุบันเนี่ยหลายคนมีเบอร์ประจำแล้วก็มีโลโก้ประจำส่วนตัวด้วยนะครับแต่ว่าความหมายที่มาของเบอร์ของแต่ละคนเป็นอย่างไรวันนี้มีคำตอบมาฝากกันครับ
ธันยเดช Kickdown สัปดาห์นี้ครับชวนมาดูเรื่องตัวเลขกันบ้างครับโดยกติกาของ โมโตจีพี ครับแม้จะให้สิทธิ์แชมป์โลกเลือกใช้เบอร์หนึ่งแต่ในอดีตครับแชมป์โลกส่วนใหญ่มักจะใช้เบอร์ประจำของพวกเขาซึ่งเบอร์เหล่านี้ล้วนมีที่มาครับ เริ่มจากมาร์ค มาเกสครับไม่ว่าจะไปขี่ให้ทีมไหนนะครับและจะคว้าแชมป์โลกมาแล้วกี่ครั้งก็ต้องเบอร์ 93 ครับซึ่งมาจากปีเกิดของเขา 17 กุมภาพันธ์ 1993 นั่นเองแถมยังใช้เป็นโลโก้แบรนด์สินค้าของตัวเองด้วยล่ะครับ ส่วนเปโก้บัญญาย่าครับเคยผ่านการใช้เบอร์มามากมายครับ 41 21 และ 42 แต่เมื่อขึ้นโมโตจีพี ก็ลงตัวด้วยเบอร์ 63 มาตั้งแต่ปี 2019 ด้านเจ้าของฉายาเอลเดียโบ ฟาบิโอ กวาตาราโรเผยว่าเบอร์ 20 คือหมายเลขแรกที่เขาใช้มาตั้งแต่เด็กและจะใช้เบอร์นี้ตลอดไป ขณะที่อเล็กซ์ รินส์ครับใช้เบอร์ 42 มาตั้งแต่เด็กเพียงแต่ช่วงที่ขี่โมโต2เอาใจสปอนเซอร์เล็กน้อยครับ HP40 เปลี่ยนไปใช้เบอร์ 40 ก่อนจะกลับมาใช้เบอร์ 42 อีกครั้งในช่วงที่ขึ้นสู่โมโตจีพีกับทีมซูซูกิในปี 2017 ส่วนแจ็คมิลเลอร์ครับเขาใช้เบอร์ 543 สมัยเริ่มต้นขี่โมโตครอสครับฉะนั้นเมื่อขึ้นสู่โมโตจีพีที่ต้องใช้เลข 2 หลักก็เลยตัดเลข 5 ข้างหน้าออกไปเป็นเบอร์ 43 นั่นเอง ปิดท้ายที่ก้องสมเกียรติครับจริงๆแล้วเขาต้องการใช้เบอร์ 18 ซึ่งเป็นเบอร์ที่คว้าแชมป์เอเชียทาเลนต์ครับแต่เมื่อเข้าสู่โมโต2ครับเบอร์ 18 ตอนนั้นถูกจับจองไปแล้วทีมบอส HRC อย่างอัลเบโต ปูอิกก็เลยจัดเบอร์ 35 มาให้และกลายเป็นเบอร์ประจำจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
ชอบนักแข่งเบอร์ไหนเชียร์ใครก็ลุ้นกันได้เลยนะครับในสุดสัปดาห์นี้จะ 20 กวาตาราโรหรือจะ 35 นักแข่งไทยสมเกียรติจันทาก็อย่าลืมเชียร์กันนะครับและนี่ก็คือธันยเดช Kickdown กับหมายเลขประจำตัวนักบิด โมโตจีพี ในสัปดาห์นี้ครับ